ชาวสวนลำไยในอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้กำลังเร่งตัดแต่งกิ่งต้นลำไยที่มีผลลำไยเนี่ยค้างตกค้างนะครับคือต้องตัดทิ้งแล้วชาวบ้านบอกแบบนั้นแล้วก็ต้องมีการตัดแต่งทรงพุ่มให้โปร่งเพื่อให้ต้นลำไยให้ผลผลิตที่ดีในปีหน้าหลังจากบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยต้องเผชิญกับปัญหาราคาลำไยที่ตกต่ำในรอบหลายสิบปี ซึ่งการตัดแต่งกิ่งลำไยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาสวนลำไยคุณภาพฟื้นฟูสวนลำไยเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ตามมติคณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้หรือว่าฟรุตบอร์ดที่มีนายอรรถกรสิริรัตยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานการประชุมโดยมีการสนับสนุนค่าตัดแต่งทรงพุ่มกิ่งช่อผลและก็ปัจจัยการผลิตไร่ละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทไม่เกิน สิบ ไร่ต่อครัวเรือนกรอบวงเงินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทครับ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์นี้แต่ผลจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจากคดีคลิปเสียงของนางสาวแพทองธารชินวัตรก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีและก็คณะรัฐมนตรีก็ต้องพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะ ทำให้ชาวสวนลำไยเนี่ยต่างกังวลว่าโครงการนี้จะได้รับการอนุมัติหรือไม่และก็จะโอนเงินได้ทันเวลาการปรับปรุงสวนลำไยด้วยหรือไม่นะครับ เรื่องนี้เลขาธิการสมาคมชาวสวนลำไยไทยออกมาประเมินบอกว่าความเสียหายของชาวสวนลำไยภาคเหนือกว่าแสนคน น่าจะมากถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทเลยครับ นอกจากเงินสนับสนุนการตัดแต่งกิ่งแล้วก็ปัจจัยการผลิตไร่ละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทแล้ว รัฐบาลเองก็ควรจะชดเชยเยียวยาเกษตรกรไร่ละ สองพัน บาทเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเคยรับปากว่าจะช่วยแก้ไขปัญหาให้กับชาวสวนแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถทำได้ครับ
จะหมดวาระหรืออะไรก็ก็แล้วแต่ทางการเมืองเขาเนาะ แต่ในภาคพื้น ทางระดับ ของ เขาเรียกข้าราชการชั้นสูงอะเนาะก็ต้อง นำนโยบายนี้ มาขับเคลื่อนให้ได้อะงบประมาณมีตรงไหนก็ต้อง ต้องตัดลงมาช่วยเหลือ ไม่งั้นก็ตายนะครับจบจบเลยชีวิตเกษตรกร ชาวสวนลำไยนะฮะ
เช่นเดียวกับประธานคณะกรรมการการแปลงใหญ่จังหวัดเชียงใหม่ที่เห็นว่าชาวสวนลำไยประสบปัญหาต้นทุนราคาแรงครับแล้วก็ปัจจัยการผลิตมีราคาสูงขึ้นด้วยแต่มันดูเหมือนว่าจะสวนทางกับราคาที่ตกต่ำเป็นประวัติการณ์ก็เลยขอให้รัฐบาลรักษาการเนี่ยเร่งช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรต่อไปด้วยครับ
วันนี้นะครับก็รัฐบาลนะครับก็ยังไม่ได้ แต่งตั้งนะครับยังไม่ได้ เป็นรูปธรรมเพราะว่า กำลังสรรหาอยู่เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นปัญหาที่ทางเกษตรกรก็มีข้อกังวลว่าปีนี้จะได้ไหมนะครับปีนี้จะได้ไหมหรือว่านะครับรัฐบาลรักษาการอาจจะ ช่วยเหลือเยียวยานะครับให้เกษตรกรนี้พังๆไปก่อนอันนี้ก็ขอความอนุเคราะห์นะครับทางรัฐบาลช่วยนะครับช่วยเกษตรกรเรื่องลำไยนะครับ
ล่าสุดชาวสวนลำไยทยอยไปขึ้นทะเบียนเข้าร่วมโครงการพัฒนาสวนลำไยคุณภาพแล้วนะครับแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีความชัดเจนว่าโครงการเนี่ยจะได้รับอนุมัติหรือไม่แต่ว่าเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอก็มีการแนะนำบอกว่าให้เกษตรกรเนี่ยเริ่มตัดแต่งกิ่งได้ทันทีตัดแต่งเสร็จแล้วก็ให้ถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับทีนี้ถ้าหากโครงการได้รับการอนุมัติเมื่อไหร่เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบเป็นรายแปลงเพื่อจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาให้กับเกษตรกรชาวสวนลำไยต่อไปด้วยครับ